สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้เราก็มาต่อกันในแบบฝึกหัด 2.1 ขอของน้องๆม.3 นะครับยังอยู่ในส่วนของมุมในครึ่งวงกลมอยู่นะยังเป็นเรื่องมุมอยู่นะครับโดยแบบฝึกหัดเนี้ยก็จะใช้ไอ้เจ้าตัวทฤษฎีบทอันแรกเลยนะจากที่พี่สอนไปคลิปก่อนๆนะครับก็คือถ้าเป็นมุมที่แนบในครึ่งวงกลมเนี่ยมันจะมีไอ้เจ้ามุมหนึ่งอ่ะเป็น90องศาโดยมุมนั้นเนี่ยจะอยู่ตรงส่วนโค้งของวงกลมนะครับและต้องมีเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางด้วยนะต้องเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะอันนี้เราพูดถึงรูปสามเหลี่ยมที่แนบในวงกลมนะครับเอ้าสำหรับอันนี้เพื่อเพิ่มความเข้าใจเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะไม่ยากอะไรนะครับสำหรับข้อที่1เขาบอกว่าให้น้องๆหาค่า x เนาะ 1.1 นะครับเขาก็มีสามเหลี่ยมอันเนี้ยมาให้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่แนบในวงกลมถูกต้องไหมนะครับแล้วพี่ก็บอกไปแล้วว่าถ้ามันมี1เส้นเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางซึ่งในข้อนี้ก็คือไอ้เจ้าตรงเนี้ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับเพราะว่าจุดศูนย์กลางเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ โอเคป่ะจุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับงั้นเส้นเนี้ยถือว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง นี่แหละมันก็จะเข้าไอ้เงื่อนไขที่พี่บอกทันทีเลยก็คือมันจะเป็นมุมในครึ่งวงกลมนะครับงั้นมันจะมี1มุมที่กลางมุมฉากก็คือมุมที่อยู่ตรงส่วนโค้งของวงกลมนั่นเองนะครับก็จะเป็นมุมนี้นะมุมนี้เนี่ยปึ๊บปึ๊บโอเคป่ะนี่ มุมเนี้ยจะกลาง90องศา เก็ตไหมงั้นโจทย์ต้องการถามหาค่า x โอ้โหง่ายฝุดๆนะครับงั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่วิธีการสามเหลี่ยม1รูป1อันเนี่ยมันจะมีมุมภายใน3มุมรวมกันได้180องศางั้น x จะเกิดจากเอา180เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยเปิดวงเล็บเอาไอ้เจ้ามุมที่มันมีให้อ่ะมันให้65มากับอีกมุมหนึ่งที่น้องๆต้องทราบก็คือไอ้เจ้ามุมนี้ที่มันกลางมุมฉากนั่นเองนะครับอ่ะก็เอา65บวกกับ90ครับ งั้นคำตอบข้อนี้ x จะมีค่าเท่ากับ25องศานั่นเองจบแล้วง่ายๆแค่นี้เอง นะครับก็คือมันต้องรวมกัน3มุมอ่ะให้ได้180โอเคไหมนะครับอ่ะเคลียร์สำหรับข้อแรกได้แบบนี้ได้คำตอบคือ25องศานะครับไปต่อข้อ 1.2 กัน สำหรับข้อที่ 1.2 เนี่ย เพิ่มความซับซ้อนขึ้นนิดหน่อยนิดเดียวนะครับอ้าว สังเกตรูปเหมือนเดิมนะครับจากรูปนี้นะมันมี1เส้นเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเหมือนเดิมนี่เส้นผ่านศูนย์กลางแล้วก็มีตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางถูกต้องไหมงั้นมันเลยเรียกไอ้เส้นนี้ว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับโอเคป่ะนะพอมันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเสร็จปุ๊บเหมือนเดิมครับมันจะมี1มุมที่กลาง90องศาก็คือมุมที่อยู่ตรงส่วนโค้งนะครับมุมที่อยู่ตรงส่วนโค้งเนี่ยก็คือไอ้เจ้ามุมที่อยู่ตรงข้ามกับไอ้เจ้าเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นเองนะครับก็คือมุมนี้นะเนี่ยมุมเนี้ยจะเป็นมุม90องศา เก็ตไหมนะครับอ้าวงั้นขั้นแรกก่อนเราจะไปหาไอ้เจ้าตัว x ในข้อนี้ได้เนี่ยเราต้องหาไอ้เจ้าฝั่งนี้ให้ได้ก่อน เข้าใจไหมครับนะเราต้องหาฝั่งนี้ให้ได้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวพี่จะขอตั้งชื่อจุดต่างๆอันนี้ลงไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อมันจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นน้องๆจะได้ดูและเข้าใจง่ายขึ้นนะครับสมมุติว่าพี่กำหนดให้จุด มุมยอดตรงนี้เป็น A นะโอเคไหมตรงนี้เป็น B เนาะ แล้วก็ไอ้ตรงจุดตัดตรงเนี้ยนะครับให้มันเป็นอันนี้เป็น C ก่อนแล้วก็จุดตัดตรงนี้ให้เป็น D นะโอเคไหมอ่ะอันแรกที่น้องๆต้องหาน้องต้องหา BAD ก่อนโอเคป่ะนะจากรูปนะ BAD มุม BAD เนี่ยจะมีค่าเท่ากับน้องต้องเอา180เป็นตัวตั้ง แล้วก็เอาไปลบกับเปิดวงเล็บเอา90บวกด้วย37ครับ โอเคป่ะเอา90บวกด้วย37นะครับ90บวกด้วย37มันได้127แล้วพอ127น้องก็เอาไปหักลบออกจาก180โอเคไหมมันจะได้53องศานั่นเอง นั่นแปลว่าไอ้เจ้า BAD คือที่อยู่ตรงเนี้ยมีขนาด53องศา โอ้โหถึงตรงนี้หา x ได้แล้วครับ หา x ได้แล้วบางคนถามพี่ไอ้เจ้า90องศามาจากไหนล่ะนี่ไงตรงนี้ไงนี่ตรงนี้ที่เขาระบุมาให้เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น90องศาเก็ตป่ะนะไม่ว่าเขาจะระบุฝั่งนี้หรือว่าระบุฝั่งนี้มันก็ต้องเป็น90เพราะว่ามันเป็นเส้นตรงเส้นตรงรวมกันต้องได้180ถ้ามันมีฝั่งหนึ่งเป็นมุม90องศาไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ต้อง90ด้วยเก็ตไหมโอเคป่ะครับนะงั้นนะตอนนี้เราได้ว่า BAD เท่ากับ53องศาโจทย์อยากหามุม x ครับอ้าวเพราะฉะนั้น x ทำไงอ่ะวิธีการครับอย่างที่บอกครับ ไอ้เจ้า BAC เนาะเป็นมุมในส่วนโค้งที่เป็นมุมในครึ่งวงกลมแนบแนบเนี่ยนะครับ อันเนี้ยมันก็จะต้องรวมกันแล้วได้90โอเคบ้าง งั้นวิธีการจะหา x ง่ายแล้วครับเอา90เป็นตัวตั้งแล้วลบกับ53ครับนี่โอเคไหมลบออกมาปั๊บได้เท่าไหร่ตอบเท่านั้น ตอบเท่านั้นโอ้โหถึงตรงนี้ท่านน้องๆบอกพี่ตอบเท่าไหร่นี่ยังไม่รู้เลยไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะโอเคป่ะไปทำต่อเองนิดหนึ่งนะครับแค่จับ90องศาเหตุผลก็คือเพราะว่ามันเป็นมุมไอ้เจ้าตรง มุมในครึ่งวงกลมไงนะครับแล้วมันเกิดจาก x รวมกับ53งั้นเอา53ไปลบกับ90มันก็จะได้ x ออกมานั่นเองนะครับเอ้าเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 1.2 เดี๋ยวเราไปต่อข้อที่2ใหญ่เป็นแนวในหน้านี้อีก1ข้อนะครับ เรามาต่อข้อที่2ใหญ่กันต่อนะครับสำหรับข้อที่2ใหญ่เขาบอกว่าจากรูปนะมีไอ้เจ้าจุด O นะครับเป็นจุดศูนย์กลางนี่เขากำหนดชื่อมาให้เนาะแล้วให้น้องๆหามุม OBC นะครับ OBC อยู่ไหนเรา mark ไว้ก่อนเลยนะ OBC เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ OBC เนี่ยนะเพราะว่าเวลาเราลากนะครับ O มันอยู่ตรงนี้ไง O อยู่ตรงนี้แล้วไป B เนาะแล้วก็มา C นะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ย OBC คือตรงนี้ โอเคนะอ่ะพอเราได้แบบนี้ปั๊บแล้วจะทำอย่างไรต่อดีนะครับวิธีการเหมือนเดิมครับเส้น AB เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางถูกต้องไหมเพราะว่า O เป็นจุดศูนย์กลางเนาะแล้วมันก็ลากเส้นเนี่ยจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งเนี่ยโดยผ่านจุดศูนย์กลางอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับงั้นพอมันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางแบบนี้เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าไอ้เจ้ามุม ACB เนี่ยมันก็จะต้องเป็นมุมฉาก เก็ตปะมันจะต้องเป็นมุมฉากนะครับอ้าวจากรูปนะครับเดี๋ยวพี่จะเขียนอันนี้มันต้องอธิบายเหตุผลนิดนึงนะครับเส้น AB เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง น้องก็อาจจะ ถ้าคุณครูเขาต้องการคำอธิบายด้วยน้องก็เอาคำอธิบายที่พี่ไกด์ให้เนี่ยเขียนเข้าไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการแต่คำตอบก็อันนี้น้องก็ต้องทำความเข้าใจนะโอเคป่ะอาจจะไม่ต้องเขียนแต่น้องต้องเข้าใจถ้าครูถามว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นน้องต้องอธิบายเหตุผลได้นะพอ AB เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเสร็จปั๊บขั้นตอนต่อไปดังนั้น ไอ้เจ้า ACB เนี่ยมันจะกลางเนี่ยเท่ากับ90องศา นะครับก็คือไอ้เจ้าตรงเนี้ยนะเหตุผลก็คือมันเป็นมุมในครึ่งวงกลมครับ โอเคป่ะ เนี่ยน้องให้แบบนี้มันนิยามมันมีบอกอยู่นะครับทฤษฎีบทมันบอกว่ามุมในครึ่งวงกลมเนี่ยมันจะกลาง90องศางั้นไอ้เจ้าไอ้ตัว ACB ก็คือตรงนี้มันจะกลาง90องศา นะขั้นตอนต่อไปมันทำให้เราได้ว่าไอ้เจ้า OCB ตรงฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะใช้สีน้ำเงินนะ OCB ฝั่งเนี้ยเราจะสามารถหาค่าออกมาได้นะเพราะฉะนั้น OCB จะได้ว่า OCB อ่ะ มันเท่ากับ90 เอาไปลบ35ครับแล้วพอเอา90ลบ35น้องๆจะได้55องศานั่นเอง นะครับนั่นแปลว่าไอ้เจ้าตรง C ตรงนี้คือ55องศา เก็ตป่ะนะครับอ่ะพอน้องได้แล้วว่าไอ้เจ้า OCB กลาง55ขั้นตอนต่อไปอันนี้น้องต้องดูภาพให้ดีนะครับคือบางคนดูออกเลยบางคนดูไม่ออกก็กลายเป็นว่าเฮ้ยพี่เราได้แค่นี้เราจะหายังไงต่อล่ะยังไม่รู้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะสิ่งที่น้องต้องสังเกตคือน้องต้องสังเกตไอ้เจ้า OB และ OC มันต่างเป็นอะไรของวงกลมนี้ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจำได้ไหมนะครับ OB กับ OC เนี่ยเป็นเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงทั้งคู่งั้นมันถือว่าเป็นรัศมีครับเพราะฉะนั้น พี่จะเขียนลงไปว่าจากรูปเนี้ย OB เท่ากับ OC ครับนะ OB เท่ากับ OC เพราะอะไรเพราะเป็นรัศมีของวงกลมครับ ของวงกลม O โอเคป่ะนะมันเป็นรัศมีของวงกลม O นี้นะครับดังนั้น OB กับ OC จึงเท่ากันนะรัศมีในวงกลมเดียวกันจะต้องยาวเท่ากันนะครับพอมันได้แบบนี้ปั๊บขั้นตอนต่อไปแสดงว่าดังนั้นนะครับ สามเหลี่ยม OBC เนี่ยเป็น สามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ นะ โอเคป่ะมันจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วทันทีที่มีเส้น2เส้นยาวเท่ากันนี่ต้องให้เหตุผลแบบนี้ นะครับเอ้างั้นเราจะได้คำตอบแล้วสำหรับสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมที่ฐานจะต้องทำไมกันครับมุมที่ฐานคือมุมนี้ก็คือไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้า OCB กับ OBC เนี่ยมันจะต้อง เข้าใจปะ นะครับเพราะฉะนั้น OCB ต้องเท่ากับ OBC แล้วมันก็จะเท่ากับ55องศานั่นเองนะครับเหตุผลเพราะว่าสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับนี่พี่ก็มาร์ควงเล็บเข้าไป นะมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะฉะนั้นมุมที่ฐานต้องกางเท่ากันนั่นเองเคลียร์ป่ะน้องอาจจะเขียนเข้าไปก็ได้ว่าเป็นมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วต้องกางเท่ากันนี่น้องก็จะเป็นการอธิบายแบบเต็มๆเลยนะครับงั้นเราได้แล้ว โจทย์ต้องการถามหาไอ้เจ้า OBC เราก็ได้แล้วครับงั้นคำตอบ OBC เท่ากับ เท่าไหร่อ่ะ55 องศานั่นเองนะครับอ่ะอันนี้พี่ก็เขียนเหตุผลให้ดูอย่างชัดเจนเรียบร้อยในข้อที่2ใหญ่นี้นะครับอ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้อันนี้พี่ก็ฝากไว้2ข้อใหญ่แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวข้อถัดไปไว้ไปต่อคลิปหน้ากันต่อนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ